พระรัตนตรัยพระไครั้งกเนี่ยนะครับอะระหังสัมมาสมุทโธพัทวาทุตังพัทวันตังอภิวาเทมิสวากโตพัทวัตตาโมภะมังนัตวัตตาบิสุปฏิปันโนพัทวัตโตสาวกสังโฆสังตังนัคบามิบฏิวิตริพุทธาพิเศษรูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเงิน

ดูแลโน้ม่ห้คนถามครับมีจนการรอฮ่าฮ่าฮ่่ากเลยนะกระโใจอ้าวย